สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยเนี่ยนะคะสำหรับใครที่มองหา รถตู้นะคะไว้ใช้งานสักคันนะคะน้องเฟิร์นจัดในส่วนของรถตู้หน้าสั้นรุ่นขายดีมาฝากกันนะคะกับแบรนด์เจ้าตลาดนะคะสำหรับ Toyota Commuter นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะคันนี้มาพร้อมกับรถปี 2018 นะคะแล้วได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะสภาพบอกเลยว่าสวยเดิมกริบมาให้ทั้งคันนะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะเบาะหนัง VIP 3 แถวแล้วเรียบร้อยเลยนะคะพร้อมจดทะเบียนป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับ รถนะคะ ประจำตำแหน่งนะคะรถหน่วยงานราชการนะคะรถปลดระวางเนาะเป็นรถที่ใช้งานน้อยพี่ขาคันนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่มองหานะคะรถไว้วิ่งงานอยากจะผ่อนเบาๆนะคะเพียงแค่ หมื่นกลางๆเนาะผ่อนสบายๆนะพี่นะ ใครที่อยากได้แบบว่าดาวน้อยๆน้องเฟิร์นจัดมาให้และได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากนะคะพี่ขาและดวงไฟหน้านะคะก็มาพร้อมกับดวงไฟที่เป็นสภาพสวยดวงใสนะคะไม่มีเสียหายเลยนะคะไฟตัดหมอกนะคะสภาพสวยไม่มีตำหนินะคะพี่นี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมให้แบบนี้เลย นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมให้นะคะสภาพสวยดูดีมากๆนะคะน้องเฟิร์นบอกเลยว่า เราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะ ในส่วนของยางนะคะก็มาพร้อมกับยางที่เสไทยเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้จะเป็นยางเม็กซีดนะพี่ คันนี้จะเป็นยางเม็กซีดนะคะเป็นยางปี 2025 เนาะยางปีใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ได้ล้อแม็กนะคะ ขออภัยค่ะจะเป็นล้อกระทะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ล้อแม็กนะคะก็สามารถแจ้งน้องเฟิร์นได้สามารถเลือกลายเลือกสีได้เลยนะคะพี่ สามารถเลือกลายเลือกสีได้นะคะเป็นยางเม็กซีดนะคะยางปี 2025 เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งนี้ดูในสองโครงสร้างกันก่อนเนาะ แผงประตูฝั่งนี้นะคะพี่ขาก็มาพร้อมกับสภาพสวยเลยนะคะ แท้ๆเดิมๆจากโรงงานให้นะคะหัวน็อตสวยเดิมนะคะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนินะคะพี่ สภาพใหม่ค่ะดูดีมากๆนะคะเม็ดอาร์คสวยดวงไฟใสนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ม่านนะคะก็มีมาให้แล้วนะคะทุกตำแหน่งเลย นะคะไม่มีเสียหายเลยนะจ๊ะพี่ เม็ดอาร์คนะคะก็กลมสวยนะคะครบทุกจุดให้นะคะพี่ เม็ดอาร์คสวยกลมสวยครบทุกจุดไม่มีเสียหายเลยนะคะใครที่อยากจะได้แล้วนะคะไม่ควรพลาดเนาะคันนี้น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคัดสรรคุณภาพเกรด A มาให้นะคะ เบาะคู่หน้าค่ะพี่ขายังคงสภาพสวยนะคะ เจ้าของเดิมก็คือแบบว่าทำเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเบาะเสริมตรงกลางมีมาให้นะคะออปชั่นสภาพใหม่นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบปรับแอร์ต่างๆ ยังคงสภาพสวยเพดานสาใสไร้รอยเจิมนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวม่านบังแดดนะคะเขาเรียกว่าที่บังแดดเนาะยังซีลถุงมาอยู่เลยนะคะสำหรับฝั่งนี้เนาะซึ่งถือว่ายังคงสภาพใหม่มากๆนะคะพี่ๆขาอ่ะมาเปิดด้านในให้ดูกันหน่อยคันนี้ความคุ้มค่าเลยนะคะ ก็คือว่า ได้ในส่วนของเบาะหนัง VIP 3 แถวให้นะคะ แล้วก็เบาะโซฟาคู่หน้าพี่จะเป็นในส่วนของเบาะ2แถวให้และซึ่งถือว่าเป็นความกว้างที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ถึงจะเป็นรถตู้หน้าสั้นแต่ว่า พื้นที่อำนวยความสะดวกนะคะ ในการบรรทุกของตั้งของคือได้เยอะมากๆนะคะกระเป๋าเดินทางนะท่านใดที่แบบว่าอยากจะพาไปวิ่งรับแขกอย่างเงี้ย หรือว่าวิ่งใช้งานส่วนตัวนะเฟิร์นแนะนำเลยนะคะพี่ขาและสภาพเบาะคือสวยใหม่มากๆนะคะพี่ขาไม่มีเสียหายเลยนะคะไม่มีขาดไม่มีชำรุด นะคะพนักพิงแขนต่างๆก็คือยังสวยใช้สาย belt ค่ะ ใช้งานได้จริงทุกตำแหน่งนะคะ ผ้าม่านนะคะ มีมาให้ทุกบานของกระจกเลยนะคะพี่ขาถังดับเพลิงค่ะ มีมาให้ที่ทุกกระจกค่ะ มีมาให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ ถัดมาดูคอนโซลกลางค่ะพี่ขาอันนี้เจ้าของเดิมนะคะทำมาให้แล้วนะคะ เจ้าของเดิมใส่มาให้แล้วนะคะสำหรับคอนโซลกลางนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสภาพที่สวยใหม่ดูดีมากๆนะคะ ใส่แก้วน้ำได้นะสภาพสวยเดิมกริบค่ะนะคะ บันไดนะคะ ขึ้นลงสวยๆเลยพี่หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ คือสวยงามมากนะคะ ท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานแล้วนะคะพี่ขา รับประกันเลยว่า สวยเดิมแท้แน่นอน 100% นะคะของเราไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะสำหรับรถตู้หรือรถไหนๆนะคะ เราคัดแต่รถดี รถสวย รถมีคุณภาพมาให้แน่นอนทุกคันนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายนะคะ ใครที่มองหารถทำป้ายเหลืองนะคะ ก็สามารถทำได้เลยทันทีไม่ต้องรอเป็นปีนะพี่นะของเรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้นะคะ สามารถทำได้ทันทีนะคะ ไม่เกิน 45 วันนะคะ เราน้องเฟิร์นมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้นะคะพี่ๆขาท่านใดที่อยากหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะสักคันน้องเฟิร์นบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วคันนี้อ่ะพี่เจ้าของเดิมอ่ะทำในส่วนของเบาะหลังที่สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะพี่ๆขา ไม่ใช่พับเก็บแค่แบบนี้อย่างเดียวนะ สามารถเอาตรงนี้อ่ะขึ้นมาแขวนด้านข้างได้ด้วยนะคะ สามารถยกตรงนี้ค่ะพี่นะคะ ขึ้นมาแขวนด้านข้างได้ด้วย เหมือนเป็นรถที่เหมือนเป็นคล้ายๆ Fortuner เลยนะคะ เก็บด้านข้างได้ สามารถตั้งของสัมภาระสายแคมปิ้งต่างๆ คือถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้น้องเฟิร์นบอกเลยว่า ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ กับครอบครัวหรือว่าจะวิ่งรับส่งแขก VIP ต่างๆนะ ที่ไม่เน้นจำนวนคนไม่เน้นจำนวนคนแต่ว่าเน้นคุณภาพนะคะเน้นลูกค้าที่แบบว่าระดับ VIP นะ มีพื้นที่ในการใช้สอยตั้งกระเป๋าเดินทางนะคะพี่ขาสามารถที่จะไปทำได้เลยนะคะ โครงสร้างค่ะนะคะโช้คต่างๆนะคะได้โช้คเดิมโรงงานมาให้นะคะเม็ดอาร์คกลมสวย น็อตซ้ายขวาเดิมนะคะไม่มีเสียหายไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ดวงไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะไม่เปลี่ยนไม่ถอดมานะคะสภาพสวยกริบค่ะพี่นะ สภาพสวยกริบเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะได้แล้วนะคะไม่ควรพลาดนะคะพี่สนใจนะคะอยากจะได้แล้วไม่ควรพลาดเลยของเราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะรถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายนะพี่นะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนนะคะพี่คะเสรีไทยขายแต่รถสวยนะคะเราเปิดมายาวนานแล้ว20 กว่าปีนะคะถ้ารถไม่สวยจริงไม่ดีจริงนะคะเราไม่เปิดนานถึงขนาดนี้นะคะพี่ ถ้า ไม่ดีจริงคุณภาพรถไม่ดีจริงหรือว่าบริการหลังการขายไม่เลิศจริงนะพี่นะเสรีไทยไม่เปิดนานถึง20 ปีขนาดนี้นะคะเรามีชื่อเสียงมายาวนานนะคะพี่จ๋า ตอนนี้บริษัทเสรีไทยรถสวยนะคะเปิดทั้งหมด3สาขาแล้วนะพี่นะเปิดทั้งหมด3สาขาแล้วนะคะท่านใดที่ อยากจะเข้านะคะ walk in ที่สาขาไหนนะคะก็สามารถที่จะตรวจ เช็คได้นะคะของเราเปิดมาแล้ว20 กว่าปีสำนักงานใหญ่ของเราจะอยู่ที่กรุงเทพนะคะแถวมีนบุรีหนองจอกนะพี่ นะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะแถวมีนบุรีหนองจอกค่ะพี่ขานะคะแล้วก็สาขาที่น้องเฟิร์นไลฟ์สดตอนนี้นะคะจะเป็นสาขาสี่แยกตาปานนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นสาขาต้นตำรับค่ะที่เปิดมานานแล้ว20 กว่าปีค่ะพี่ขาเราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะรถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะคะ นี่แล้วคันนี้พี่ขามาพร้อมกับเครื่องเสียงวิทยุ แอร์เย็นเพลงเพราะมากนะคะหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ 150,000 โลนะคะบางคันบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหไมล์150,000เลยเหรอแต่น้องเฟิร์นบอกเลยว่า รถปี 2018 ถ้าพี่ยังลองไปคูณดูนะ รถยังใช้งานน้อยแล้วของเราเป็นเลขไมล์แท้ด้วยไม่มีกรอไมล์นะคะลูกค้าสามารถไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ลูกค้าสามารถเอารถไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้ว่าของน้องเฟิร์นนะคะคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายนะคะใครอยากได้นะคะรถสวยๆงามๆคุณภาพพรีเมียมนะคะซื้อไปไม่มีซ่อมค่ะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะพี่ขา น้องเฟิร์นย้ำสเปคคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Commuter หน้าสั้นนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล เป็นปี 2018 เกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะเบาะหนัง VIP 3 แถว ใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทนะคะพี่ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับน้องเฟิร์นได้นะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งมอบรถให้ทั่วประเทศเลยนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งมอบรถให้ทั่วประเทศเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาขอแค่ลูกค้ามีใจ ที่อยากจะซื้อรถกับเราค่ะ กริ๊งกริ๊งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ 083 430 2688 นะคะ 083 430 2688 นะคะ สามารถ add ไลน์เบอร์นี้เข้ามาได้เลย ปรึกษาข้อมูลการออกรถก่อนได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ ปรึกษากันเข้ามาก่อนได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ bye bye จ้า